ในขณะที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาทำรายงานเรื่อง ยู เอฟ โอ เสนอต่อสภานิติบัญญัติในสภาคองเกรส โดยคาดการณ์ว่าจะเสนอในปลายเดือนมิถุนายนนี้ มีการเปิดเผยใจความสำคัญว่า ยู เอฟ โอ ที่คุกคามกองทัพสหรัฐหลายต่อหลายครั้งนั้น มีความเป็นไปได้ ทั้งที่เป็นอากาศยานเอเลี่ยนจากนอกโลก และมีความเป็นไปได้ว่าอาจมาจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ของจีน ในขณะเดียวกัน กองทัพของจีนก็อ้างว่าได้ถูกคุกคามจากวัตถุบินลึกลับหลายครั้งด้วยเช่นกัน และได้ตั้งหน่วยงานสืบสวนเตรียมไล่ล่า ยู เอฟ โอ ที่มาปรากฏตัวเหนือน่านฟ้าของจีนตามรอยแบบเดียวกันกับสหรัฐเช่นกัน กองทัพจีนตั้งหน่วยงานชุดปฏิบัติการไล่ล่า ยู เอฟ โอ หลังจากที่มีคนเจอวัตถุลึกลับอยู่บ่อยครั้งตามรอยไล่ล่าภัยคุกคามทางอากาศที่มาจากนอกโลก กองทัพตั้งชุดปฏิบัติการล่า ยู เอฟ โอ ป้องกันภัยคุกคาม เตรียมกำลังปฏิบัติการตามล่าวัตถุปริศนา หลังจากที่ได้รับแจ้งสิ่งที่คล้ายกับ ยู เอฟ โอ บ่อยครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สื่อหนังสือพิมพ์ South China Morning Post ของฮ่องกง รายงานว่ากองทัพปลดแอกประชาชนจีนใช้ระบบสามขั้นในการสืบสวนกรณีตัวอย่างของเหตุการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ หรือ Unidentified Air Condition โดยอาศัยข้อมูลของสถานีเรดาร์ของกองทัพ นักบินของกองทัพอากาศ สถานีตำรวจ สถานีสภาพอากาศ และบรรดาหอดูดาวแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีนทั้งหลาย จากนั้นกองทัพจะทำการประมวลผลข้อมูลเหล่านั้น และทำการวิเคราะห์ในเบื้องต้น ก่อนป้อนส่งฐานข้อมูลแห่งชาติ จากนั้นกองบัญชาการกองทัพปลดแอกประชาชนจีนจะกำหนดดัชนีภัยคุกคามของการพบเห็นแต่ละครั้ง บนพื้นฐานพฤติกรรมของวัตถุลึกลับ รวมถึงลักษณะทางกายภาพและตัวแปรอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ นักวิเคราะห์ของจีนได้รับรายงานการพบเห็นวัตถุลึกลับบนท้องฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก จากแหล่งที่มาต่างๆ กระตุ้นให้กองทัพปลดแอกประชาชนจีน จัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจ ยู เอฟ โอ และพึ่งพิงปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ช่วยคัดแยกข้อมูล ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าหลายเหตุการณ์เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น South China Morning Post รายงานอ้างคำสัมภาษณ์ของนักวิทยาศาสตร์จีนรายหนึ่ง ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเรดาร์ระบุว่า รายงานต่างๆเกี่ยวกับภาพในความเชื่อว่าเป็นอากาศยานเอเลี่ยน การพบเห็นวัตถุบินไม่ทราบเอกลักษณ์ในน่านฟ้าของจีน มีความเป็นไปได้ที่จะมีต้นตอมาจากมนุษย์มากกว่าที่จะเป็นเอเลี่ยน แต่ในประเทศจีนก็เคยมีปรากฏการณ์ที่เชื่อว่าอาจจะเป็นอากาศยานที่มาจากนอกโลก ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในครั้งนั้นจีนได้เคยยืนยันอย่างเป็นทางการว่าพบวัตถุปริศนาไม่ทราบที่มาปรากฏขึ้นเหนือฐานทัพอากาศในเมืองซาวโจวมณฑลเหอเป่ย โดยวัตถุดังกล่าวถูกระบุว่ามีลักษณะคล้ายเห็ดและมีขาสั้นๆ และมันสามารถปล่อยลำแสงออกมาจากบริเวณด้านล่าง รวมทั้งสามารถเร่งความเร็วได้ ก่อนที่จะหายวับไปจากจอเรดาร์อย่างน่าอัศจรรย์ ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาที่กระทรวงกลาโหมหรือเพนตากอนได้เผยแพร่วิดีโอหลายชุดยืนยันเหตุการณ์การเผชิญหน้ากันระหว่างทหารอเมริกันกับวัตถุบินที่ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งมันก่อกระแสคาดเดาไปต่างๆนานา และกระตุ้นให้ทางวุฒิสภาร้องขอรายงานเกี่ยวกับประเด็นนี้ ซึ่งคาดกันว่าเอกสารจะถูกนำเสนอจากสมาชิกรัฐสภาสหรัฐในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหรือปลายเดือนมิถุนายนนี้ ตามคำสั่งของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ให้หน่วยข่าวกรองของรัฐบาลในทุกหน่วยงาน เสนอรายงานเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ให้กับสภาคองเกรสภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แม้ว่าคณะกรรมการสืบสวนจะยังไม่พบหลักฐานว่าสิ่งที่พบเห็นนั้นเชื่อมโยงกับเอเลี่ยนต่างดาว แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความเป็นไปได้โดยสิ้นเชิง ทั้งนี้ในรายงานยังได้บ่งชี้ด้วยว่าวัตถุปริศนาเหล่านี้อาจเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่พัฒนาโดยต่างชาติ หรือประเทศที่เป็นคู่แข่งกับสหรัฐอเมริกาด้วย สำหรับการเผชิญหน้าครั้งสำคัญของกองทัพอวกาศจีนกับวัตถุลึกลับที่เชื่อว่าอาจจะเป็น ยู เอฟ โอ ของมนุษย์ต่างดาวที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด มีรายละเอียดเหตุการณ์ที่น่าสนใจก็คือ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด สถานีเรดาร์ทหารของจีนถึง สี่ แห่งในมณฑลเหอเป่ย รายงานวัตถุที่ไม่ปรากฏชื่อ ใกล้กับโรงเรียนฝึกทหารในฉางโจว วัตถุดังกล่าวได้รับการตรวจสอบแล้วว่า ไม่ได้เป็นอากาศยานของทหารหรือพลเรือน พันเอกลี่ผู้บัญชาการฐานทัพได้สั่งให้ปิดล้อม ไล่ล่าดักจับวัตถุดังกล่าว ด้วยเครื่องบินขับไล่ โดยพยายามสกัดกั้นวัตถุลึกลับ ในขณะที่มีพยานหลายคนสังเกตการบนพื้นดิน ในบริเวณฐานทัพของทหาร หลายคนอธิบายว่ามันดูคล้ายกับดาวดวงเล็กๆ ซึ่งขยายใหญ่ขึ้นราวกับว่ามันกำลังเคลื่อนตัวลงมา มีรายงานว่าวัตถุนั้นมีโดมรูปเห็ดอยู่ด้านบน และมีก้นแบนที่ประกอบไปด้วยแสงที่สว่างและหมุนได้ เครื่องบินขับไล่บินขึ้นไปเผชิญหน้าในระยะ สี่พัน เมตร หรือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ฟุต ก่อนที่วัตถุดังกล่าวจะเคลื่อนที่หลบหนีอย่างรวดเร็ว จนเครื่องบินขับไล่ไม่สามารถสกัดกั้นมันได้ ในขณะที่เครื่องบินขับไล่พยายามที่จะสกัดกั้น ปิดระยะทางการหลบหนีของมัน แต่วัตถุลึกลับดังกล่าวสามารถเร่งความเร็วออกนอกระยะปิดล้อมของเครื่องบินขับไล่ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ก่อนที่มันจะกลับไปยังตำแหน่งที่อยู่เหนือขึ้นไปอย่างรวดเร็ว นักบินและเจ้าหน้าที่เรดาร์เฝ้ามองดูด้วยความประหลาดใจ นักบินขับไล่ได้ขอคำสั่งอนุญาตให้ใช้อาวุธปืนใหญ่ ในการสกัดกั้นวัตถุดังกล่าว แต่ได้ถูกปฏิเสธ เครื่องบินขับไล่ได้รับคำสั่งให้ดำเนินการแค่ตามล่า สกัดกั้นและสังเกตเท่านั้น แต่ไม่อนุญาตให้โจมตีวัตถุดังกล่าว และในขณะที่เครื่องบินขับไล่ติดตามไปในระยะความสูง หนึ่งหมื่นสองพัน เมตร หรือประมาณ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย ฟุต เชื้อเพลิงของพวกเขาก็เริ่มหมด ทำให้จำเป็นต้องหยุดการติดตามและกลับไปยังฐาน ในขณะที่เครื่องบินขับไล่อีกสองลำได้ถูกส่งมาเพื่อติดตามไล่ล่าวัตถุดังกล่าวแทน แต่วัตถุลึกลับดังกล่าวก็ได้หายไปจากจอเรดาร์ก่อนที่เครื่องบินขับไล่อีกสองลำจะมาถึง มีคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงและถกเถียงเป็นอย่างมาก โดยมีผู้อ้างว่าถ่ายได้ที่เมืองเฉินชุ่ง กวางโจว เมื่อหลายปีก่อน กลายเป็นประเด็นร้อน และถกเถียงกันอย่างยาวนานต่อเนื่อง ปรากฏการณ์ ยู เอฟ โอ ในครั้งนี้มีผู้โพสต์คลิป ซึ่งชาวเน็ตอ้างว่าเห็นได้ชัดเจนที่สุด ในขณะที่นักบินและพยานหลายสิบคน ในหลายเมืองของจีนต่างก็ยืนยันว่าพบเห็น ยู เอฟ โอ ลักษณะดังกล่าวในเวลาที่ใกล้เคียงกัน คลิปวิดีโอนี้ถ่ายได้ในเฉินชุงเมืองกวางโจว มณฑลกวางตง มีผู้นำมาโพสต์ในโลกอินเทอร์เน็ต ทำให้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างร้อนแรง ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์พยานหลายคนที่อ้างว่าพบเห็น ยู เอฟ โอ ต่างพูดตรงกันว่าขนาดของยานที่เห็นคือ มีลูกกลมป่องๆสว่างบนท้องฟ้า ลูกกลมนี้สามารถขยายใหญ่ขึ้นด้วย และเมื่อมันบินไปค่อยๆหรี่แสงและหายวับไปอย่างรวดเร็ว นักบินคนหนึ่งของสายการบิน China Southern Airlines ได้โพสต์ข้อความในไมโครบล็อกของตนว่า ขณะควบคุมเครื่องบินอยู่ในห้องนักบิน เขาได้เห็นยานบิน ยู เอฟ โอ บินอยู่เหนือท้องฟ้านครเซี่ยงไฮ้ระยะสูงกว่า หนึ่งหมื่น เมตร นักบินโพสต์ข้อความในบล็อกเกอร์ของตนว่ามันเป็นวงกลมดวงใหญ่มาก ในตอนแรกผมคิดว่าตาฝาด จนผู้ช่วยนักบินที่นั่งข้างๆ ก็ถามเหมือนกันว่า ผมเห็นดวงไฟนั่นไหม ที่น่าแปลกก็คือเมื่อนักบินรายงานการพบเห็นวัตถุนี้ต่อสำนักงานควบคุมการบิน ก็ได้รับทราบว่า มีการแจ้งรายงานนี้ จากนักบินในเครื่องบินลำอื่นอีกกว่าสิบคนที่บินอยู่ในบริเวณนั้นก่อนหน้านี้แล้ว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ